สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอา ผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ก็อยู่กับผมหลงจ๋าไทบ้าน Channel นะครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็สิพามาเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่นะครับ หรือว่าแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่ครับ สำหรับวัตถุดิบของเราก็มีไก่นะเราก็สิมาสับไก่เป็นชิ้นๆชิ้นๆชิ้นๆนะครับ ชิ้นน้อยๆ โอ๊ย มันก็สิเหนียวๆจักหน่อยนะครับ สำหรับขาโต้ผมใช้เป็นขาโต้ไก่ใหญ่ๆนะครับ เพราะว่ามีดก็สิบ่ค่อยเข้านะครับ เพราะอีแม่เพิ่นก็ใช้ทางนั้นทางนี้นะครับ มีดโต้อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นมีดบางนี่มันสับยากครับ สับเป็นชิ้นน้อยๆน้อยๆ สับไปก็ต้องระวังมือจักหน่อยนะครับ เพราะว่า มันอาจสิแบบบาดมือได้ครับ ฟันมือเจ้าของจั่งซี้แล้วได้นะครับ สำหรับขั้นตอนต่อมาเราก็สิมาหั่นหอมรวมที่เราซื้อมาจากร้านค้านะครับ หั่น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  หั่นให้มันจนแล้วนะครับ เป็น ชิ้นเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราหั่นจนเสร็จแล้วนะครับ หอมรวมเราก็สิไปพักไว้ใส่ถ้วยไว้นะครับ เพื่อสิเอาไปใส่ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ของเรา ขั้นตอนต่อมาเราก็สิมาตำบักพริกที่เราเตรียมไว้ ผู้ใดสิใช้เป็นพริกขี้หนูหรือว่าพริกแห้งก็ได้นะครับ สำหรับผมใช้เป็น พริกขี้หนูสวนนะครับ แดงแดงครับ สี อาหารสิได้จัดจ้านนะครับ ทีนี้นะเราก็สิมาล้างหน่อไม้ส้มที่เราตักออกมาจากกระปุกเทลงใส่ถาดนะครับ แล้วก็ เทน้ำประปาใส่นะครับ ล้างประมาณสองถึงสามน้ำนะครับ หน่อไม้ส้มมันสิได้บ่มี ความส้มจนเกินไปนะครับ ก็สิพอดีกินนะครับ แต่ว่าถ้าเราบ่ล้างผมเคยเฮ็ดเที่ยหนึ่งครับ หน่อไม้ส้มก็ส้มส้ม ส้มคักส้มแหน่ จนเราบ่สามารถกินได้นะครับ แต่ว่าถ้าล้างออกไปมันก็สิ ความส้มนี่สิลดลงไปหลายเลยครับ จนมัน บ่ค่อยเหลือความส้มนะครับ พอดีกินเลยครับ แกงใส่หน่อไม้ส้มนะครับ ผมก็สิพามาเบิ่งวัตถุดิบของเราครับ อย่างแรกก็เป็นหน่อไม้ส้มนะครับ ขาโต้ไก่ที่เราสับ แล้วก็ หอมรวมที่เราหั่นจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เป็นบักพริกที่เราโขลก เรียบร้อยครับ ผงนัวครับบัดนี้ บ่ใส่บ่นัวนะครับ ต้องใส่ แล้วก็น้ำปลานะครับ เพื่อสิได้มีความเข้มข้นจัดไปเลยครับคลิปนี้ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็เตรียมไก่ที่เราสับไว้ลงไปได้เลยครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็เทไก่ที่เราสับไว้เป็นชิ้นๆแล้วก็หอมรวมลงไปครับ เพราะว่าน้ำมันก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ สิมาใส่ช้อนคนนะครับ ต่อมาเราก็ใส่ช้อนคนนะครับ ให้ไก่มันสุกทั่วไปทั้งเบิดเลยนะครับ เพื่อ ความร้อนสิเฮ็ดให้ไก่มันสุกเร็วๆนะครับ ใส่พริกที่เราตำละเอียดไว้นะครับ ลงไป ในแกงหน่อไม้ส้มได้เลยนะครับทีนี้ ต่อจากนี้เราก็สิมาคนนะครับให้พริกมันลงเข้าไปทั่วในแกงหน่อไม้ส้มของเรานะ หลังจากที่ไก่เริ่มสุกนะครับ เราก็มาตักเบิ่ง ถ้าไก่เริ่มสุกเราก็เตรียมใส่หน่อไม้ส้มลงไปได้เลยครับ ใส่หน่อไม้ส้มที่เราล้างจนเสร็จเรียบร้อยลงไปได้เลยนะครับ หลังจากไก่ของเราก็สุก เกือบเบิด เราก็สิมาใส่ช้อนคนนะครับให้หน่อไม้ส้มมันจุ่มน้ำร้อนทั้งเบิดนะครับ เพื่อมันสิได้แบบ สุกเร็วๆนะครับบัดนี้ที่นี่ ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ ขั้นตอนต่อมาสองช้อนโต๊ะนะครับ ตามไปด้วยผงนัวหรือว่าผงชูรสนะครับ เพิ่มความนัวของเรา หลังจากนั้นเราก็สิมาใส่ช้อนนะครับ คนเพื่อให้วัตถุดิบมันทั่วถึงกัน สิบ่ได้เค็มหม้องหนึ่งนะครับบัดนี้ ทีนี้นะครับก็ได้เวลามาซิมฝีมือเจ้าของนะครับ โอ้ ซดเข้าไปคำแรกนะครับ แซ่บคักแซ่บแน่จั่งแม่นญ้องเจ้าของนะครับ แซ่บคักอีหลี ยกเข้าไปให้เจ้าของครับหนึ่งนิ้วโป้นะครับ